เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาอัดคลิปคือเก่าแล้วครับเนาะ มาทักทายพูดคุยกันก่อน เพิ่งจะได้อาบน้ำ เพิ่งจะมีเวลาครับ เป็นไงเนาะครับ เลขมื้อนี้เนาะ เฮาให้เบิ้ลไว้อยู่เด้ครับ เบิ้ล 77 เนาะ มันก็มา 66 แต่ว่าเฮาให้เด่นเป็น 6 ให้เด่นเป็น 6 มันก็ได้มา มันก็เลยมาเบิ้ล 66 ให้เนาะ มันเป็น 466 เนาะ 46 มันมาข้างหน้าก็ โอ้ยเนาะ จะได้แน่ก็บ่ได้เนาะ แต่จั่งใดเฮาก็บ่รู้ดอกเด้อครับว่ามันจะออกอีหยังเนาะ เฮาก็ เลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดแหละครับเนาะ ก็ยังดียังว่าถ้าเฮาบ่ได้ เฮาก็ต้องตามอีกจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ ถ้าแม่นผู้ใดยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ ก็มาพูดคุยทักทายกันคือเก่าแหละครับ ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผมเนาะ กำลังใจคอมเมนต์ไว้ให้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ฝากให้กำลังใจต่อกันไปเรื่อยๆ ครับ อยู่นำกันไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งกันแพงกันไปนะครับผมเนาะ แต่เฮาก็มาคิดให้คือเก่าแหละครับ จั่งใดชีวิตมันก็ต้องมีความหวังอะเนาะ เฮาก็ยังหวังให้มันเข้าสามตัวอยู่เด้ครับเนาะ มันจะบ่เข้าให้สักทีเลยครับ มาเบิ่งผลกันจักหน่อยกันครับ มื้อนี้มันเป็นวันพุธ อัดวันพุธ มื้ออื่นเป็นวันพฤหัสเด้อครับ วันพฤหัสก็จะมีหวยลาวนำ เฮาก็จะบวกหวยลาวไปเลยนะครับผม น้อยบวกลาวไปเลยครับ ถ้าคนจะถูกมันก็ต้องถูก ถ้าเลขจะเข้ามันก็ต้องเข้า เอาเลยสิเลยล่ะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ ผลมาเบิ่งผลกันก่อนครับเนาะ ผลฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษออก 466 ล่าง 32 นี่ ล่าง 32 บ่ไกลเลย ล่าง 32 บ่ไกลเลย แต่ 466 นี่ เฮาให้ 6 ไว้ มันก็บ่มาครับ มันเป็นเบิ้ล 66 ไปครับผม ให้กันเบิ้ลก็คือ 77 นี่มันมาบ่มาครับ หลุดไปล่ะครับ ฮานอยพิเศษเนาะ ส่วนฮานอยปกติออก6 6ก็มาอีกแต่ว่า6อยู่หน้าบัดนี้610เฮาให้เด่นให้ดีมื้อวานนี้ให้เด่นเป็น6รองเป็น0ก็01ก็มีอยู่เด้อครับ ล่างก็จะเป็น59เนาะมื้อนี้เก้ามา59เฮาให้54เฮาให้น่าจะเป็น54แต่ว่าบ่มาครับก็หลุดไปก็ได้อยู่ฮานอยปกตินะครับ1001เด้อครับ ส่วนฮานอย VIP ก็มีอยู่เด้อครับมันบนมันออก75 785เฮาให้58ไว้อยู่เด้อครับ กับล่างก็จะเป็น49แต่ถ้าเกิดทั้งช่องถ้าแม่นเข้าแล้วก็วัดใจเนาะถ้าแม่นจะไผจะไปต่อแต่ในทางช่องก็หาอยากให้หยุดนะครับ เอาเท่านี้แหละครับ แบบประมาณว่าถ้าแม่นเฮาพอได้แล้วก็ให้เฮาหยุด เพราะว่าความเล่นหวยมันก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าแม่นเฮาเสี่ยงแล้วมันได้แล้วก็ให้เฮาเอาเท่านี้ครับ เนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาว่าเก่งว่าหยังดอกครับ ก็คือว่ามันเข้าเฮาก็ดีใจแล้วล่ะครับ เนาะมันเข้าเฮาถูกเฮาก็พอได้เฮาก็ให้หยุดครับหยุดให้เป็นนะครับผมเนาะถ้าแม่นมันไปต่อแล้วมันบ่เข้าสิมันก็เอาเงินเฮาไปอีกอะครับ เอาเป็นมือๆว่าเฮาถูกเฮาพอได้แล้วก็ให้หยุดนี่แหละครับด้วยความหวังดีจากช่องนะครับเนาะแต่ก็คำนวณตามสูตรของเฮานี่แหละครับมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุดก็ธรรมดาเนาะก็แนวทางนะครับ คือว่าเฮาก็บ่ฮู้ครับ ต้องเบิ่งอาจารย์ดังๆเลยครับเนาะผมก็เพิ่งจะมาคิดให้มันก็บ่ทันเก่งนะครับผมเนาะแค่เขามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆล่ะครับ มาเฮาก็จะมาคิดให้ครับ มื้ออื่นครับ มื้ออื่นวันที่25แป๊บหนึ่งก่อนเด้อครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจคอมเมนต์ไว้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับเขามาสนับสนุนช่อง ขอบคุณสำหรับการทำบุญ เดี๋ยวก็จะลงเลขบัญชีไว้ให้คือเก่าแหละครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะเฮาบ่ได้ว่าอันนี้เลยครับแล้วแต่เลยนะครับก็ขอบคุณหลายๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราจะไปหวยลาวกันอีกครับเราจะคัดแต่เลขเด็ดๆไว้นี่นะครับกับสูตรของช่องนะครับเนาะ สูตรของช่อง Tomนิตนี่แหละครับสูตรช่องน้อยๆนี่แหละครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามกับคนใหม่เข้ามาติดตามด้วยครับ ถ้าส่วนมาก เลขหลุดนี่ก็คือแค่เจาะบ่เข้านะครับถ้าไผได้เบิ่งคลิปนะ เลขเด่นบ่เคย ยังบ่หลุดนะแต่ถ้าแม่นเจาะนี่คือ บ่เข้าเนี่ยเฮายอมรับอยู่ครับ มือที่เจาะบ่เข้านะ หนึ่งเฮาให้หนึ่งหนึ่งมาตรงสองตัวเฮาเจาะบ่เข้าเองครับมัน ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนะครับบ่มีการจริงใจนะครับช่องจริงใจครับ หลุดก็คือหลุดครับ เขาก็คือเขามีท้อแน่มี นี่แน่กะต้องขอโทษขออภัยนะครับผมอาจจะอันนี้ก็โอเคแล้วครับผมทุกอย่างมันโอเคมากครับผมมีความสุขดีครับ มา แนวทางนะครับแนวทางมืออื่น ประจำงวดวันที่25มิถุนายนพ.ศ. 2563น้อยบวกลาวนะครับมืออื่นมีหวยลาวนำด้วยครับวันพฤหัส ให้เด่นมืออื่นเด่นเป็น3ร่องเป็น4เฮ็ดใดมืออื่นนะครับ ให้เด่นเป็น3ก็จะมี30 38แล้วก็ตัวรองลงมาจะมี31 32 34ตัวกันให้18ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด่นเป็น 3 ก็จะมี 30 38 ตัวเน้น ส่วนตัวรองลงมาก็จะมี 31 34 31 32 34 18 ส่วนตัวรองเป็น 4 ก็จะมี 40 45 46 ให้ตัวกัน 56 กับ 67 ครับ แนวทางของช่องนะครับผมเนาะ มื้ออื่นนะครับ หวยลาวบวกกับฮานอย กะถ้าแม่นเข้าแล้วน้อยนึงแล้วก็ขอหยุดครับ เฮาเอาเท่านี้ครับ เอาทุกมื้อแต่เอาเท่านี้ครับ ประมาณนี้แหละครับเนาะ ความปรารถนาดีจากช่องครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าแหละครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าใครพอจะแชร์ได้นะครับผม แต่อยากขอบคุณมากเลยครับ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขหลายๆ เฮงๆ รวยๆ ครับ ทุกคนเลยครับ